คุณเคยได้ยินชื่อของบู๊ตึ๊งแล้วรู้สึกว่า โอ้โห ชื่อนี้นี่มันดูเท่แบบหนังจีนกำลังภายในกันหรือเปล่าคะ แต่คุณรู้หรือไม่คะว่าก่อนที่จะกลายเป็นสำนักบู๊ตึ๊งนั้น สถานที่แห่งนี้นั้นเคยเป็นภูเขาที่เงียบๆ ที่มีเรื่องราวที่บ้าๆบอๆผสมอยู่กับเวทมนต์อยู่เพียบ แต่ทว่าตำนานเหล่านั้นเกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์ถังบริเวณมณฑลหูเป่ยในประเทศจีนตอนกลาง ในสมัยนั้นมณฑลหูเป่ยนั้นยังคงเป็นผืนป่าลึกที่เต็มไปด้วยหมอก และพื้นที่ตรงนี้มีภูเขาหลายลูก และภูเขาที่โดดเด่นที่สุด มีลักษณะเป็นสันเขาที่ทอดยาวเหมือนมังกรที่กำลังนอนขดตัวอยู่บนท้องฟ้า และตำนานได้กล่าวว่าจักรพรรดิถังไท่จงเคยเสด็จมาล่าสัตว์ในพื้นที่แห่งนี้ และบังเอิญบังเอิญได้พบกับฤาษีผู้หนึ่ง ฤาษีบอกว่าภูเขานี้เป็นพลังของหยินหยางที่สมดุลกัน ฟ้า ดิน เชื่อมต่อกัน เป็นสถานที่ที่มีไว้สำหรับผู้ที่มีบุญเท่านั้นที่จะได้ครอบครองได้ และจักรพรรดิถังไท่จงนั้นเมื่อเขาได้ยินเขาก็รู้สึกขนลุกขึ้นมา แต่ทีเด็ดที่ว่านั้นพระฤาษีได้หายตัวไปต่อหน้าต่อตาของจักรพรรดิ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผู้คนก็เริ่มเรียกภูเขาแห่งนี้ว่าภูเขาบู๊ตึ๊ง ที่แปลว่าการต่อสู้และพลังแห่งยุทธภพ แต่เดิมนั้นภูเขาแห่งนี้ไม่ได้ชื่อภูเขาบู๊ตึ๊ง แต่ชื่อว่าภูเขาอู่ตั้งซาน ที่แปลว่าควบคุมด้วยพลังแห่งการต่อสู้ หรือกำราบด้วยอาวุธ ส่วนคำว่าบู๊ตึ๊งนั้นเป็นการถอดเสียงแบบแต้จิ๋วที่มาจากคำว่าอู่ตั้ง และจากภูเขาบู๊ตึ๊งที่ผู้คนนั้นเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆ ในยุคราชวงศ์หยวน และต้นราชวงศ์หมิง ได้มีการปรึกษาหารือในการสร้างวัดเต๋าหลายแห่งบนภูเขาแห่งนี้ เพราะเชื่อว่าที่นี่คือจุดศูนย์รวมของพลังชีของโลก และบางตำราได้บอกไว้ว่า นี่อาจจะเป็นพลังฮับของจักรวาลเลยทีเดียว และบรรดาเหล่าเซียนทั้งหลายและนักพรตได้มาปักหลักและบำเพ็ญเพียร จนภูเขาแห่งนี้นั้นได้ชื่อว่ากลายเป็นภูเขาที่เป็นศูนย์รวมของศาสนาเต๋าเลยทีเดียว และตำนานที่ทำให้ผู้คนนั้นได้รู้จักภูเขาบู๊ตึ๊ง และกลายเป็นชื่อที่ผู้คนนั้นได้จดจำ นั่นคือการมาของ Zhang Sanfeng นักพรตผู้มีวิชาที่ล้ำลึก และในสมัยที่ Zhang Sanfeng นั้นยังเป็นหนุ่ม แอดขอเรียกเขาว่าอาจารย์แล้วกันนะคะ เรื่องของอาจารย์นั้นไม่ได้มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่แน่ชัด ว่าอาจารย์นั้นเป็นบุคคลที่อยู่ในช่วงกึ่งกลางระหว่างประวัติศาสตร์กับตำนาน แต่บางแหล่งได้กล่าวว่าเขาเกิดในราชวงศ์ซ่ง บางก็ว่าอาจารย์เกิดในราชวงศ์หยวน หรือไม่ก็ราชวงศ์หมิง แต่สิ่งที่ตรงกันก็คืออาจารย์เป็นคนรูปร่างสูงใหญ่ หนวดเครายาว ขนคิ้วหนา แต่งกายเรียบร้อย และเดินทางด้วยไม้เท้า และอาจารย์นั้นชอบอยู่ตามป่าเขา บางตำราว่ากันว่าอาจารย์มีอายุถึง สองร้อย ปี ไอ้ตำราที่แอดพูดถึงเนี่ยอาจจะเป็น ตำราของนิยายของกิมยงที่ว่ากันว่าจางซานฟงมีอายุ สองร้อย ปี อาจารย์นั้นเขามีความสนใจในทางธรรมะ วิทยายุทธและปรัชญา อาจารย์เป็นนักแสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลา จึงได้เดินทางไปยังสถานที่ที่โด่งดังที่สุด ณ เวลานั้นคือวัดเส้าหลิน ที่ใครๆก็รู้ว่าวัดเส้าหลินนั้นโด่งดังที่สุดในยุทธภพ และที่เส้าหลินนี่เองที่อาจารย์ได้ศึกษาหมัดมวยแบบสายพุทธ และได้เรียนรู้กระบวนท่าอันดุดัน ฮึ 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 และเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง อาจารย์ได้ฝึกฝนอย่างมุ่งมั่น และได้กลายเป็นศิษย์ผู้ที่โดดเด่นที่สุด แต่เมื่อเวลาผ่านไป อาจารย์ก็ได้เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมเราจะต้องเอาชนะ และทำไมการต่อสู้เราจึงต้องรุนแรงขนาดนี้ แล้วศิลปะการต่อสู้ ทำไมจึงไม่สอดคล้องกับธรรมชาติ และนี่เป็นคำถามที่ทำให้อาจารย์เริ่มสงสัยกับตัวเองกับสิ่งที่ทำอยู่ ในขณะที่เส้าหลินเน้นพลังภายนอก แต่อาจารย์เริ่มเข้าใจว่าพลังที่แท้จริงต้องมาจากภายในต่างหาก และนี่คือคำตอบที่แท้ทรู อาจารย์จึงเริ่มเข้าหาธรรมชาติและปรัชญาเต๋า ในวันหนึ่งขณะที่อาจารย์นั้นได้เห็นการต่อสู้ระหว่างนกกระเรียนกับงู งูไม่ได้ใช้กำลังที่แข็ง แต่มันหลบหลีกว่องไวงอตัวไปมาอย่างสง่างาม สุดท้ายแล้วนกกระเรียนนั้นไม่อาจที่จะชนะงูได้ อาจารย์จึงเริ่มเข้าใจว่า ธรรมชาติจะไม่แข็งไม่ปะทะ แต่สามารถเอาชนะได้ และนี่คือรากเหง้าของไทจี้ที่ใช้อ่อนสยบแข็ง หลังจากนั้นต่อมาอาจารย์ก็ได้เริ่มตัดสินใจที่จะออกจากวัดเส้าหลินเพื่อสร้างแนวทางของตนเองที่ไม่ใช่ต้องขึ้นตรงกับวัดใดๆ หลังจากนั้นอาจารย์ก็ได้เดินไปเดินมาเดินทางไปเรื่อยๆ จนมาถึงภูเขาบูตึง และภูเขาบูตึงนี่เองเป็นภูเขาที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นลัทธิของเต๋า ทำให้อาจารย์นั้นรู้สึกว่าที่นี่เงียบสงบเหมาะสมแก่การบำเพ็ญเพียร และอาจารย์ก็ได้เลือกสถานที่แห่งนี้เป็นที่ฝึกฝนและเผยแพร่แนวคิดของเขาแด่ลูกศิษย์ผู้ที่แสวงหาความรู้ และบูตึงไม่ได้เริ่มจากอำนาจ แต่เริ่มจากจิตวิญญาณ และอาจารย์ไม่ได้ตั้งตนเป็นอาจารย์ใหญ่ และไม่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นเจ้าสำนัก แต่อาจารย์นั้นกลับเรียกตัวเองว่าเขาเป็นนักพจน์ที่ฝึกฝนหมัดมวยเต๋าและพลังภายใน และด้วยความศรัทธาจากตัวอาจารย์นี้เองจึงทำให้ผู้คนนั้นเริ่มมาขอเป็นศิษย์รวมถึงแอดด้วยนะคะ ข้าน้อยขอคารวะ
อาจารย์โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิด
และต่อมาสำนักบู๊ตึ๊งได้กลายเป็นที่ยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆ แม้จะไม่ใช่วัด แต่ก็มีศิษย์รุ่นหลังที่สานต่อเจตนารมณ์ โดยเฉพาะในราชวงศ์หมิงที่จักรพรรดิยงเล่อได้ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ และพระองค์ได้ส่งคนขึ้นไปสร้างวัดเต๋า สร้างวิหารหลายแห่งบนภูเขาบู๊ตึ๊ง จนได้กลายเป็นศูนย์รวมของศิลปะการต่อสู้ของสายเต๋า บู๊ตึ๊งจึงได้เติบโตขึ้นและกลายเป็นสำนักคู่แข่งของเส้าหลิน แต่มีปรัชญาที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และวิชาที่โด่งดังที่สุดของบู๊ตึ๊งนั่นก็คือ เพลงกระบี่บู๊ตึ๊ง คุ้นๆกันใช่ไหมคะ และวิชาไท่จี้ฉวน อีกทั้งยังมีวิชาตัวเบาและพลังภายในบู๊ตึ๊ง และวิชาที่โด่งดังมากๆในนิยายรวมไปถึงภาพยนตร์ นั่นก็คือวิชาฝ่ามือเก้าสุริยันที่ปรากฏในนวนิยายเรื่องมังกรหยกของกิมยง และเป็นสุดยอดพลังภายในที่ช่วยรักษาและฟื้นฟูร่างกาย ฝ่ามือเก้าสุริยันนั้นเน้นการรวบรวมพลังที่ใช้กลมกลืนกับพลังธรรมชาติ และเคล็ดลับในการฝึกวิชานี้จะต้องเป็นผู้ชายที่ยังคงปึงปังอยู่และรักษาพรหมจารี แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ อยากลองฝึกดูไหม เส้าหลินกับบู๊ตึ๊งในหน้าประวัติศาสตร์จริงๆแล้วไม่ได้เป็นศัตรูที่ฟาดฟันกันตลอดเวลา แต่เหมือนกับในหนังและนิยายในกำลังภายในให้ความสำคัญของสองสำนักค่อนข้างซับซ้อน อีกทั้งยังมีช่วงที่ร่วมมือกันและแข่งขันกันอยู่บ้าง แล้วเหตุใดนวนิยายที่อิงเชิงประวัติศาสตร์นั้นได้สร้างจุดต่างพื้นฐานที่ทำให้เส้าหลินกับบู๊ตึ๊งนั้นจะต้องเป็นศัตรู เพราะว่าทั้งสองสำนักนี้มีความแตกต่างกันโดยอย่างสิ้นเชิง เส้าหลินนั้นอาศัยอยู่บนภูเขาซงซาน และเน้นพลังภายนอกโดยการฝึกวรยุทธ์ที่หนักแน่น ดุดัน เช่น หมัดเส้าหลิน กระบองสิบแปดอรหันต์ ส่วนบู๊ตึ๊งนั้นเป็นสำนักเต๋าที่ตั้งอยู่บนภูเขาบู๊ตึ๊ง และเน้นพลังภายในที่ใช้นุ่มสยบแข็ง เช่นไทจี้และกระบี่ไทจี้ และกระบี่บู๊ตึ๊งที่ใช้กระบวนท่า สิบสาม ท่า ในตำนานและนวนิยายของกิมยง เช่นดาบมังกรหยก เรามักจะได้ยินชื่อเตียบ่อกี้อยู่เป็นประจำ นี่คือตัวเอกของสำนักบู๊ตึ๊งที่เติบโตมาในสำนัก และจะต้องต่อสู้ฟาดฟันกับศัตรูมากมาย ที่ในช่วงเวลานั้นหลายสำนักมักช่วงชิงอำนาจและต้องการเป็นใหญ่ในยุทธภพ เส้าหลินกับบู๊ตึ๊งเป็นสองขั้วอำนาจแห่งยุทธภพ บางครั้งก็ช่วยกันปราบปรามคนชั่ว บางครั้งก็มีความเห็นไม่ตรงกันจนถึงขั้นปะทะกัน บู๊ตึ๊งก่อตั้งโดยจางซานฟง ซึ่งแต่เดิมเขาเคยบวชเป็นเส้าหลินมาก่อน จึงมีสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและแยกออกมาสร้างแนวทางของตนเอง ในยุทธภพเปรียบได้ว่าพุทธมีเส้าหลิน เต๋ามีบู๊ตึ๊ง ที่เป็นเหมือนสองขั้วอำนาจของเสาหลักแห่งวรยุทธ์ และในประวัติศาสตร์ที่แท้จริง เอกสารโบราณนั้นไม่มีบันทึกที่ว่าสองสำนักได้ตีกันและทำศึกใหญ่ และส่วนใหญ่สองสำนักนี้จะอยู่คนละพื้นที่ไม่แย่งชิงทรัพยากรกัน แต่มีการแลกเปลี่ยนวิชาและติดต่อกันเป็นบางครั้งบางคราว พระจากวัดเส้าหลินนั้นได้ขึ้นไปฝึกกำลังภายในที่บู๊ตึ๊ง และศิษย์ของบู๊ตึ๊งนั้นก็ได้ขึ้นไปฝึกกำลังภายในที่วัดเส้าหลิน นี่คือความแตกต่างที่เส้าหลินและบู๊ตึ๊งนั้นต่างมีวิถีแนวทางเป็นของตนเอง ปัจจุบันสำนักบู๊ตึ๊งและเขาบู๊ตึ๊งได้กลายเป็นมรดกโลกของยูเนสโก ปัจจุบันเขาบู๊ตึ๊งและสำนักบู๊ตึ๊งได้กลายเป็นมรดกโลกของยูเนสโก และมีการสอนวิชากำลังภายในมวยไท่เก๊ก อีกทั้งยังมีอาจารย์หลากหลายสำนักที่สืบทอดคำสอนของบู๊ตึ๊ง และยังมีคำกล่าวที่ว่าเส้าหลินคือโรงเรียนของนักรบ แต่บู๊ตึ๊งคือเส้นทางของผู้ที่เข้าใจในจักรวาล